หลังจากที่ผมหาทางขึ้นใช่ไหมทุกคน แล้วผมโดนไอ้นาตีตาย อี พี ที่หกใช่ไหม เนี่ย แค่เดินมาตรงโซ่เนี่ย มันก็ขึ้นให้ละ <laughs> เดินแบบโคตรปัญหาเป็นไรอะ อ่าไปเดี๋ยวลองดูที่เจดิแก จะแกขายอะไรบ้างนะ เราต้องดูก่อนว่า
<sighs> Bapanada.
มันคืออะไรอะเนี่ย คือ มันน่าจะเป็น skill หรือว่าอะไรเหรอ อืม เดี๋ยวผมจะต้องอ่านนะฮะ อันนี้บอกว่าอะไรเนี่ย ลุงบอก อืม แป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้ตอบแชทเพื่อนอยู่ เฮ้อ มันบอกเราว่า ขอแนะนำอย่างยิ่ง ถ้าคุณคือ ถ้าคุณมีปัญหาในการ มีปัญหากับการ มันแบบว่า ขยกขยิก ดิกระปับ อืม เข็มทิศ ตัดใจค่าบวก อืม อ่า คือผมจะแปลเนี่ย แต่ว่า มันไม่ยอมแปลให้อะ ถ่ายไหม อ่า ถ่ายแล้วก็มาอ่าน โอเคนะ แนะนำอย่างยิ่งหากคุณมีปัญหาในการค้นหาเส้นทางให้ เขาวงกตอะไรลักทางด้านล่าง ให้ลองใช้เครื่องหมายนี้ มันจะระบุตำแหน่งของคุณบนแผนที่ของคุณมีมีประโยชน์อย่างมากเช่นในการหา เฮ้ย รับกระสุนของคุณในตำแหน่งที่คุณไม่คุ้นเคย เฮ้ย อันนี้ถือว่า เฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้ จะซื้อมันใช้ได้กี่ครั้งอะ มันใช้ได้ถาวรเลยปะอุ้ย มันใช้ได้ถาวรแล้วทุกคน แล้วถ้าเกิดเป็นปีกนกล่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นปีกนกใช่ไหม ชัดไหมมันแปลได้ไหมนะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่นี่นี่ คุณต้องการใช้สิ่งนี้หากต้องการอัปเกรดแผนที่ด้วย แผนที่ใหม่ที่คุณสำรวจจำเป็น สำหรับคนที่จริงจังเกี่ยวกับการทำแผนที่ โอ้มันจะ mark แผนที่ในทางที่เราเคยไปนะฮะ โอ้ยเรายี่เลยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือโต๊ะใช่ไหม เราจะขอทำโต๊ะใหม่ แป๊บนะ เหมือนว่ามันจะระบุแผนที่โต๊ะให้เรานะ นี่ หมุดเหล่านี้จะแสดงเครื่องหมายม้านั่งและจุดพักผ่อนอื่นๆของคุณ โอ้ มันจะบอกเลยว่า โต๊ะ อยู่ตรงไหนบ้าง บอกเลยว่า skill เต็มนะ อันนี้มันจะเป็น skill สู้กับมอนนะ เรามีสี่ร้อยน่าจะอัพได้อีกสี่อันนะหนึ่งสองสาม สี่โอ้ยัง เดี๋ยวเราจะอ่านไปทีละอันเลยนะทุกคน เพื่อ โอ้ยถูกว่าเจ๊แก ไม่ใช่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวนะเจ๊ มีเครื่องนิดหน่อยนะใช้ได้ครั้งเดียว เอ่อโต๊ะใช่ไหม เอ้ยอันนี้คือ อันนี้คือรูปภาพสีน้ำเงินนะ หากคุณเคยเห็นรังสีฟ้าอ๋อที่สวยงามเหล่านั้นหรือไม่ฉันจะทำให้รังนั้นเพื่อให้คุณสามารถติดตาม ไลออนอ๋อรอบตัว อันนี้ก็ยังไม่สำคัญมากมันเป็นแค่เลือดสำรอง ในความในความคิดส่วนตัวนะมันเป็นแค่เลือดสำ อันนี้จะเป็นสี สีเหลืองใช่ไหม มันจะชัดไหมเนี่ยอ๋อ ใช้หมด เหล่านี้ใช้หมุดเหล่านี้เหรอ ใช้หมอนหรือหมุดวะ มันจะหมุดเหล่านี้เพื่อทำเครื่องหมาย เจ้าของร้านและจุดพกพาที่น่าสนใจอื่นๆที่คุณต้องการ เดินทางโดยใช้ดูว่าพวกเขากำลังทำอะไรแน่ใจหรือ โอ้ร้านค้าต่างๆข้างในข้างใต้นะ เพราะฉะนั้นผมจะ เอามันมาด้วยนะฮะ แล้วส่วนอันนี้ล่ะ ส่วนอันนี้นะฮะ อะไรนะต้นต้นสนเหล่านี้จะทำเครื่องหมายสถานที่ สถานที่อะไรสักอย่างนี่แหละมันเป็นภาษาอังกฤษนะที่คุณเคยเยี่ยมชม อะไรนะ พวกมันต้องเป็นสถานที่ที่มี ที่มีสิ่งชีวิต วิวามากฟ้าพวกตัว เดินตามหาพวกมัน อืมยังไม่คุ้ม ผมคิดว่าผมจะไม่อัพนะ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้เป็น อืมอันนี้จะเป็น ถ้าอันไหนที่ผมแปลไม่หมดก็ก็ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ฉันฉันออกแบบหมุดเหล่านี้เพื่อติดตามความร้อนของอาณาจักรฉันยังไม่เคยไปที่ ไหนว่าฉันอาจจะพาไปบ้างฉันแน่ใจว่าคนมัน อันนี้คือไม่ไม่เฟียวไม่เฟียว อันนี้เราก็ไม่รู้มันไว้ทำอะไรแล้วถ้าอันนี้ เราเหลืออยู่สามร้อยหรอสามร้อยเนี่ยซื้อของร้านนั้นได้เปล่าก็ไม่รู้ อืม อันนี้เหรอ เครื่องหมายเหล่านี้เป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในร้านค้าคุณสามารถใช้มัน เพื่อทำเครื่องหมายมอบ ที่พักผ่อนของคุณอืมใช้ได้ใช้ได้นะ ใช้ โอเคก็จะเหลืออยู่แค่สองร้อยนะ <laughs> เออก็อยากจะซื้อให้มันหมดแต่ว่า เราต้องเอาตังค์ไปใช้อย่างอื่นด้วยไง แล้วอันนี้ล่ะ เอ่ออันนี้คือ นี่มันคืออะไรมักกัดเหล่านี้ เป็นการเพิ่มรูปแบบใหม่ให้กับรูปร่างของ คุณสามารถใช้มันเพื่อทำเครื่องหมายมอที่น่าสนใจของคุณคุณสามารถใช้สี เพื่อเตือนตัวเองการต่อสู้ยาก อืม ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคืออะไรมากนะ แต่ก็จะ ซื้อไปก่อน มันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่าง อ๋อ เดี๋ยวลองดูแผนที่ก่อน นี่ไงเห็นไหมจะบอกเลยแผนที่แล้ว แล้วเราอะ เออเราซื้อแบบ mark ตัวเราไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วแผนที่แล้วแล้วตัวเราไปไหนอะ
Yolono Tugovis.
น่าจะเป็นคำพูดเดิมนะ เออเดี๋ยวเราจะมาดูสินค้าพร้อมกับบวกตังที่เราจะต้องใช้นะ
Patmas Gio.
ใช้อันนี้ห้าร้อย เราจะบวกตังก่อนนะทุกคน ว่าเราจะต้องลงดันเพื่อไปฟาร์ม ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบเก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ โอ้บวกสามร้อย สามพันหก <laughs> ไออันนี้ตอนจริงมันแค่พันแปดไงสามยาพันแปด เราจะ กลับมา กลับมากัน เอ่อ ที่แรกมันบอกว่าจะมีรูปภาพจะมีแผนที่ไว้สำหรับเราแต่ว่า ก็ไม่มีนะ ทำไมถึงเดินกลับหรอ <laughs> โอ้ก็แค่เดินกลับมาดูเฉยๆนะว่ามันกลับได้ไหม ที่แรกคนไหนบอกจะมีปักหมุดให้เราแต่ก็ โดนต้มนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์สักสามร้อยแล้วกลับขึ้นมาซื้อของ เราค่อยลงไปใหม่แล้วกัน เพราะเราซื้อของกับเจ๊แกก็ หมดตูดเหมือนกันนะ ไป วิธีที่จะฟาร์มตังเร็วใช่ไหม
Gorohoru.
คือ คือคือยังไม่เปิดเปิดแค่สองทาง ฟาร์มนะ มันมีหน้าที่ฟาร์ม โอเคแล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวพี่เฮ้ย save ก่อน save ก่อน อ่า save แล้ว อันนี้โอ้ แต่ก็ยังไม่มีสัญลักษณ์เราอยู่ดีนะ แล้วตอนแรกบอกว่าจะมี สัญลักษณ์ให้อุ้ย อุ้ย เฟี้ยวเฟี้ยว โอ้มีทางไปต่อยันด้านล่างนะ แต่ว่านะเราจะฟาร์มบอสนะ อ่าตอนนี้เราลงมาอยู่ ทางด้านล่างละ อันนี้ใช่ไหมที่มันไว้ฟาร์มบัวได้ อันนี้มันต้องแบบ คืนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า คิดไปเองว่ามัน เออก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ มันสามารถลงไปด้านล่างได้ถ้าเราลงไป ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ไม่มีเลย ดาบแรงขึ้นเหรอ ก็ไม่นะ ก็ไม่ได้แรงอะไรขึ้นมากมาย ต้องเก็บตังค์สามร้อย ไหนอะที่แรกเนี่ยบอกว่าจะมี จุดบอกว่า เราอยู่ตรงไหนอะ คือมันยังไปไม่ได้อะ อืม มันก็มีเครื่องหมายอย่างเดียวมันยังไม่มีรูปภาพตัวเราอะไรสักอย่างสงสัยต้องเก็บตังค์ไปซื้อให้หมดละมั้ง อ๋อพันแปด จะเอาตังค์ที่ไหนมาวะเนี่ยพันแปดเนี่ย ก็คือมันฟาร์มบอสได้ไม่ไม่ ถ้าเกิดมันฟาร์มบอสได้ไม่อั้นอะไรแบบนั้นมันก็ มันก็แบบ อืมแต่ว่า แล้วเมื่อไหรจะครบ โอ้ เดี๋ยวสิว่า อืมมันไปไม่ได้อะ เราต้องซื้อกุญแจหรือว่าอะไร เราก็ไม่ได้กับ กระโดดอะไรมันเลย ประจำไอ้กดผิดเนี่ยประจำ เอ้า อืมผมก็เดินมั่วนะไม่ต้องถามว่า เดินมั่วนะ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ที่จะกระโดดไปอย่างเนี้ย มันจะช่วยยังไงวะเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไง ที่จะกระโดดไปทางนั้นได้ มันต้อง up skill ถ้ามันไม่ up skill มันมันไปไม่ได้ การที่ให้ไปเดินทางเก่าๆเพื่อฟาร์มตังค์ ทำไมไปไม่ได้วะเนี่ย มันไปไม่ได้เหรอ อืม มันไปไม่ได้เนอะ เราก็ต้องหาที่ฟาร์มบอส ฟาร์มไอ้บิ๊กเบิ้มมันนะ แต่ว่านะ ไอ้ทางไอ้ปลานั่นนะมัน อืมเราเดินไปเดินมามัน มันเริ่มจะน่าเบื่อแล้วมันให้เราไปไหน ที่นั่นมันบอกมันจะมีสัญลักษณ์ติดตัวให้เราแต่มันก็ไม่มีให้ เอ้ยชี ไม่ได้มีพลังและท่าทางอะไรใหม่ เอ้ย หลงเหรอวะเนี่ย หลงแน่เลย มีทางไปต่อไหม ไม่มี งามซ้ายหลง กลับ อืมทางนี้เหรอ แต่เราก็นึกว่าจะมีแบบ ไอ้นี่ให้เราติดตาม ไปทางนี้ก็ไม่ได้เอางามซ้ายละ หรือว่ายิงวะแบบอะไรไปนะ เป็นไปได้อะ ให้ยิงแล้วได้ได้ เดี๋ยวผมกลับมาครับพี่ชาย เจอทางแล้ว นี่ไง ลาบอส ใช่ไหม อะไรไม่ใช่ จะมีทางลาบอสอยู่อะ ได้ทีละห้าสิบ มันไม่ถึงห้าสิบหรอกแต่ว่ามัน อ๋อตอนนี้ไปไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้ไปช่วยหนอนนะ ทางนี้เราจะไม่มาเลยเพราะว่า ไปมันแล้ว เออแต่ความจริงมันต้องมาทางนี้ไม่ใช่หรอ เออความจริงเรามา ทางนี้เพื่อมาสู้กับบอสไม่ใช่ ว่าลงไปหรอ มันไม่ค่อยคุ้นทางอ่ะท่านหรอ นี่มันที่ลูกพี่นี่ว่า พี่มาว่า หาบอสไม่เจอว่ะ แล้วก็เราก็กลับมาทางเดิมนะ เนี่ย เอ้า กลับไปอีกทางดีกว่า อือ
Goro horu.
Techoro.
คือ อี พี นี้คือแบบเสียเปล่าเลย บอกเลย เออเขาเสียเปล่าจริงๆ อี พี นี้จะยาวนานหน่อยนะฮะเพราะว่า เพราะว่า เราไม่รู้จะทำยังไง โยโยโย
Odulan Nato.
ไม่ได้จะคุยเลย เราโดดลงหลุมดีฟ้าไหม เฮ้ยไปคอมนานแล้วเหมือนกันดีว่าเดี๋ยวพักก่อนดีฟ้า โอเคจบ อี พี ตรงนี้แล้วก็จะกันไป อี พี แปด